อีกหนึ่งกระแสที่น่าสนใจครับสำหรับในช่วงสิ้นปีนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมีการออกจากงานเดิมและเริ่มธุรกิจเป็นของตัวเองบางท่านอาจจะได้โบนัสมาสักก้อนหนึ่งอยากจะมีธุรกิจของตัวเองสักอย่างหนึ่งเพราะนั้นครับตัวนี้ถือว่าเป็นกระแสในช่วงต้นปีหน้าเหมาะมากๆนะครับรถตู้เย็นครับ มันเป็น รถที่ สามารถจะดำเนินธุรกิจนะฮะใหม่ได้เลยนะครับสำหรับอย่างหลายๆท่านเนี่ยจะทราบกันดีว่าถ้าเกิดดูกันมาเป็นประจำนะพี่ๆจะได้ยินอันมีการแนะนำแบบนี้อยู่ตลอดนะครับเพราะว่าทำไมถึงกล้าที่จะพูดในลักษณะแบบนี้เพราะว่าอันมีประสบการณ์นะครับอันอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดหรือว่าดีเลิศเลออะไรมากมายแต่ก็ต้องบอกว่าอันมีประสบการณ์และอันอยู่กับตัวรถพวกนี้ทุกวันทุกเดือนทุกปีนะครับและมาตลอดระยะเวลายาวนานเพราะฉะนั้นอันจะได้พูดคุยกับลูกค้าหลายท่านมากมายทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดตรงนี้ครับบางคนเนี่ยอาจจะเริ่มต้นด้วยหนึ่งและก็เดี๋ยวจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่เขาจะเรียกว่าเป็นการตั้งหจกอันเชื่อว่าพี่ๆบางท่านเนี่ยถ้าเกิดมีงบหรือว่ามีทุนอยู่สักก้อนหนึ่งสามารถเจาะตลาดการ วิ่งงานโลจิสติกของรถประเภทนี้ได้เนี่ยจบแน่นอนอันเชื่อแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ลูกค้าของอันทุกคนนะครับพี่ๆของอันทุกท่านถ้าเกิดมาซื้อรถกันอันเชื่อว่าพี่ๆมีศักยภาพและเก่งกันหมดทุกคนอยู่แล้วนะฮะตัวนี้นะครับมันจะเป็นรถตู้เย็นเข้าใหม่ ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า นะครับคือถ้าเกิดอย่างรถตู้เย็นส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเห็นกันบ่อยๆเนี่ยจะเป็นรีโวซะเป็นส่วนมากก่อนหน้านี้อันก็มีอยู่คันหนึ่งแต่ว่าอันได้มีการส่งไปแล้วถ้าเกิดจำกันได้นะครับอันเคยมีการอัปเดตคลิปรถตู้เย็นเข้าใหม่ในในในเดือนนี้นะ ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองน่าจะประมาณสักห้าวันหกวันนี่แหละนะครับเซตนั้นน่ะคือเกลี้ยง เกลี้ยงนี่คือขายหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเลยคิดดูซะว่าเรารีบเอาเข้ามาดีกว่า เผื่อบางท่านเนี่ยอาจจะมาเห็นคลิปนั้นเป็นการ on air ไปแล้ว และสมมุติว่าอย่างทักมาแล้วเราบอกว่ารถขายหมดแล้ว มันก็ไม่ได้ถูกต้องใช่ไหมครับพี่ๆครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอันสามารถที่จะคิดล่วงหน้าไว้ก่อนได้เลยและอันสามารถที่จะเอาตัวรถมาคอยรองรับพี่ๆทุกท่านได้เลยทันทีนะฮะตัวนี้ปียี่สิบเอ็ดนะครับ สีขาวสวยๆเลยครับ รถตู้เย็นส่วนใหญ่อันจะ รับเข้ามาเนี่ยหรือว่าไปเอามาให้กับพี่ๆได้เป็นเจ้าของกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวรถปีใหม่ เพราะว่าถ้าเกิดการทำงานของตัวระบบแอร์เนี่ยอันนี้อันกลัวนะ อย่างรถพวกนี้มันมันจะไม่เหมือนรถตอนเดียวอันจะกลัวแทนถ้าเกิดจะพูดอย่างนี้ได้ไหมพูดได้กันละกันนะครับอันกลัวแทนว่าระบบแอร์พวกคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้คือมันจะมีปัญหาเพราะว่าอย่างรถพวกนี้คือมันเป็นรถงานหน้าเดียวอันเคยเจอไม่เยอะๆมาเนี่ยก็หลายคันอยู่นะครับเพราะนั้นตรงนี้เชื่ออันเถอะนะว่าถ้าเกิดอย่างการซื้อรถตู้เย็นสักคันหนึ่งเนี่ยซื้อปีใหม่ๆแบบนี้ดีกว่าและทำไมต้องถึงซื้อรถตู้เย็นมือสองเพราะว่าป้ายแดงเราซื้อไม่ไหวไงครับ เราดาวกับรถป้ายแดงเนี่ยไม่ไหวเพราะนั้นก็สามารถมาดาวแล้วก็มาซื้อกับที่ปฏิพัทธ์ออโต้หรือว่าซื้อกันเพลาลอยได้เลยนะครับตัวเนี้ยมันจะมี เอ บี เอส นะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรที่ไม่เดิมเนี่ยเราเห็นกันแบบง่ายๆเลยนะฮะก็จะเป็นตัวท่อนะครับ เปลี่ยนใส่ท่อแต่งมาคันนี้แล้วก็เครื่องเนี่ยทุกอย่างก็คือจะเป็น เดิมทั้งหมดไส้ในเดิม ไส้ในเดิมไม่มีแมปมานะครับเพราะว่าอย่าง อ่าตัว โดยแบบเบื้องต้นเนี่ยมีการดูแล้วถ้าเกิดอย่างแมปมาเนี่ยมันจะเห็นง่ายๆเลยนะแบบที่เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเยอะนะก็คือควันมันจะดำตัวนี้ควันไม่ดำนะครับอันนี้ถ้าเกิดใครที่ อยากจะแนะนำว่าในการดูเพิ่มเติมมากกว่านี้นะพวกแบบอย่างรถที่มันแต่งมาเนี่ยอันนี้น่าจะไม่ได้อยู่กับรถที่มันแต่งเยอะอันน่าจะไม่ทราบโดยทั้งหมดโดยรวมแต่ก็สามารถแชร์และก็แนะนำความคิดเห็นของพี่ๆให้อ่านได้ทราบได้นะครับอาจจะไม่ได้เก่งอะไรเลิศเลยอยู่แล้วเพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องอาศัยความจำนะฮะและก็ต้องอาศัยการถามพี่ๆจากนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างลักษณะของการดูรถยนต์มือสองเนี่ยหรือว่าการแนะนำตัวรถยนต์มือสองตรงเนี้ยอ่านพอได้อยู่นะอ่ะตรงเนี้ยคืออ่านพอได้อยู่เลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ฟรีน้ำยาแอร์อันก็จะมีการเปลี่ยนให้ใหม่ MPC ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีการเติมเป็นตัวเบอร์รหัส R อาร์ สี่ เอ ศูนย์ อะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะถ้าเกิดอันจำผิดต้องขอโทษด้วยนะครับแต่เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยน้ำยาแอร์อันจะมีการปรับตั้งให้ใหม่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วคราวนี้เนี่ยสีด้านข้างนะครับตรงนี้ก็มีการขัดให้เสร็จสับเรียบร้อยตัวใต้หัวเก๋งเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่ามันทำความสะอาดไม่ได้ตรงนี้อันทำให้นะตรงนี้อันทำให้เสร็จสับเลยนะครับแล้วก็ฟงไฟทุกอย่างติดหมดทุกดวงนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดอย่างตัวคอยร้อนเนี่ยนะครับอันนี้อันก็จะมีการเช็ครายละเอียดให้คอยร้อนคอยเย็นต้องมีการดูบางคันเนี่ยนะฮะมันอาจจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งของเซ็นเซอร์จับอุณหภูมินะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดคันไหนมีเดี๋ยวอันจะเอาตัวอย่างมาให้ดูเพราะว่าอุณหภูมิมันจะเย็นลงเร็วมากกว่าเดิมเยอะนะครับเขาเนี่ยให้ดูตัวด้านในนิดนึงครับเดี๋ยวจะไปอยู่ฝั่งโน้น เพราะว่าอันจะได้ตอบคำถามตรงนี้ให้มันชัดเจนสักทีหนึ่ง คือถ้าเกิดอย่างถามว่ารถตู้เย็นเนี่ยมันลบได้เท่าไหร่ MPC นะฮะยืนพื้นมาเลยนะครับ มันเป็นตัวแอร์ยืนพื้นมาเนี่ยก็คือจะลบยี่สิบห้า อันนี้การเปิดนะอ่าอันเปิดแล้ว ตัวปรับตั้งค่าเนี่ย MPC เราจะเห็นค่อนข้างที่จะบ่อยนะฮะแล้วก็จำได้ง่ายนะครับ ตัวเนี้ยที่เป็นตัวเลขอยู่เนี่ยตรงนี้คืออุณหภูมิปกติที่อยู่ในตู้ตอนนี้นี่คืออุณหภูมิที่อยู่ในตู้ตอนนี้เป็นแบบปกติแต่ถ้าเกิดมีการถามถามอันนะว่าเฮ้ยอัน รถรถคันเนี่ยเขาตั้งมาก่อน ก่อนที่จะเอาไปตั้งใหม่เนี่ยเขาตั้งมาลบเท่าไหร่อันก็กดตรงนี้ นี่นะ ลบยี่สิบสี่จุดหกเห็นไหมฮะ นี่คืออุณหภูมิที่เขาได้มีการตั้ง นะครับมาก่อนหน้านี้หรือพูดกันแบบง่ายๆครับ เจ้าของรถเดิมอ่ะเขาตั้งมาอยู่ในอุณหภูมิอุณหภูมิแบบนี้ นะนี่ง่ายๆเลยแต่ถ้าเกิดถามว่าอันอยากจะให้มันลบมากกว่านี้ได้ไหมตรงนี้อันตั้งได้นะ แต่ส่วนใหญ่อันจะไม่ค่อยได้มีการทำเพราะว่าอันจะให้ที่ร้านที่เขาทำเกี่ยวกับตัวรถพวกนี้ทำโดยเฉพาะ ใช้งานได้ตามปกติครับละลายน้ำคงน้ำแข็งอะไรพวกนี้ได้หมดบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าพัดลมไม่ทำงานนะ รู้ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าไปกดโดนละลายน้ำแข็ง อันนี้คือเรื่องจริงนะครับบางทีอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกว่าแอร์พวกนี้คือมันจะไม่มีการทำงานนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเครื่องเล่นเดี๋ยวเอามาใส่ให้ เพราะว่าของเดิมมันน่าจะมีปัญหานะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเอามาใส่ให้ของตรงนี้เนี่ยง่ายๆนะฮะเราดูกันแบบนี้ได้เลย มันใช้งานได้จริงไม่ใช่ว่า รถแบบนี้เนี่ยซื้อซื้อไปแล้วซื้อมาแล้วใช้งานไม่ได้นี่คือมันไม่ใช่อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ตู้นะครับสวยเลยนะ ตรงนี้น่าจะมีการเก็บเพื่อความสวยงามเก็บทรงเก็บสีเล็กน้อยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวล้อหลังเนี่ยตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นกระทะผ่าแล้วก็ยางบรรทุก เอ็กซ์ ซี ดี ให้ ส่วนแหนบเนี่ยมีการเสริมมาแบบจัดเต็มเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสิบสี่มิล มันเกินเจ็ดแผ่นถูกต้องไหมฮะเพราะว่าของเดิมติดรถมาเนี่ยมันคือห้าแผ่นเดี๋ยวตรงนี้นะครับอาจจะมีการจดทะเบียนลงเล่มเดี๋ยวต้องเอารถไปขนส่งรอบนึงแล้วก็เราจะทำใบวิศวะมาเลยทีเดียวจะได้จบนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดอย่างสมมุติว่ามีพี่ท่านใดท่านหนึ่งมาจองแล้วก็อนุมัติภายในวันหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะได้รับรถแล้วก็เอกสารเอกสารอะไรพวกนี้ก็คือมันจะได้ครบเลยเขาเนี่ยจะให้ดูตัวภายในตู้ ความหนาตู้เนี่ย ถ้าเกิดอย่างความหนานะ นี่อันก็จะมีการวัดตรงนี้อันนี้จะอยู่ประมาณสัก อ่า ประมาณสัก ตัวนี้น่าจะประมาณเก้านะฮะเก้าเซน นะครับสำหรับตรงนี้นะ นี่คือความหนาของตัวตู้นะครับแล้วก็ ตัวนี้มีการเปลี่ยนไหมไม่มีนะฮะเห็นไหมฮะลองดูตรงตัวคอยเย็นนะครับตรงพัดลมสามตัวนะ ถ้าเกิดเขามีการเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ย เซ็นเซอร์จับอุณหภูมิมันจะเป็นแท่งสีดำออกมาแต่ว่าตัวนี้คือไม่มี นะครับพื้นสวยด้านข้างเพดานฟงไฟทุกจุดนะฮะมีให้ครบหมดนะครับแต่ครั้นี้แผ่นกันความเย็นไม่มีไปใส่เพิ่มเติมได้นะครับราคาไม่กี่บาทหรอกแต่ถ้าเกิดอย่างเราจะซื้อจริงๆเนี่ยนะครับตัวเนี่ยเราซื้อเพราะว่าอะไรเราซื้อเพราะว่าความคุ้มค่านี่ขนาดนั้นเปิดแป๊บเดียวนะแอร์อย่างเย็นเลยนะเนี่ยเย็นเลย นะครับนี่แค่เปิดแป๊บเดียวนะ คือถ้าเกิดอย่างรถตู้เย็นเนี่ยเอาแบบอย่างที่อันได้มีการบอกดีกว่า นะครับพี่ๆครับอันเชื่อนะว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะดูแล้วรู้สึกว่าแบบไม่น่าเชื่อถือ ไม่น่าไว้ใจ ไม่น่าจอง อาจจะมองว่าเป็นมิจฉาชีพด้วยหรือเปล่าอันนี้มันก็ไม่ผิดอยู่แล้วนะครับและมันก็สามารถคิดได้แต่ถามว่าอันจะไปโกรธตรงนั้นหรือไม่อันไม่โกรธนะครับอันพยายามทุกวิถีทางนะฮะที่จะให้พี่ๆทุกท่านสามารถมั่นใจซื้อกับ อันคนนี้ได้ นะครับอันอาจจะไม่ใช่น้องพี่นะอันอาจจะไม่ใช่เพื่อนพี่แต่อันอาจจะเป็นคนที่ พี่สามารถไว้ใจได้ในการซื้อรถยนต์มือสองคันไหนก็ตามแต่ นะครับก็หวังว่าเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยที่ พี่ๆอยู่ทุกจังหวัดเนี่ยจะได้ดูในคลิปอัน นะครับและตรงนี้มันคือมันจะได้กระจ่างสักทีหนึ่งว่าถ้าเกิดอย่างเป็นรถห้องเย็นเนี่ยหรือว่ารถตู้เย็นเนี่ยต้องซื้อกันที่ปฏิพัทธ์ออโต้อันนี้จบที่สุดแล้วอันมีเครดิตนะครับและอันเห็นลูกค้าหลายท่านเติบโตนะฮะมีคันหนึ่งมีสองมีสามอันนี้อันเชื่อเลยนะครับเราหาช่องทางในการใช้รถพวกนี้ได้เนี่ยคือเป็นอะไรที่สบายมากนะฮะและมันก็สามารถที่จะเติบโตธุรกิจของเราได้ด้วยตัวนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เครื่อง หนึ่งจุดเก้า พี่ๆชอบกันไหมถ้าเกิดพี่ๆชอบพี่ๆคอมเมนต์บอกอันหน่อยนะครับสามารถแชร์ความคิดเห็นให้กับอันได้ดูให้กับอันได้อ่านดูได้นะครับเพราะว่าอันอ่านทุกคอมเมนต์นะยังไงก็คอมเมนต์บอกอันใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ นะครับรถห้องเย็น หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือถ้าเกิดอย่างมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตเนี่ยมาคุยรายละเอียดกันได้เลยพวกนี้การจัดไฟแนนซ์มันจะไม่เหมือนกับหัวเดี่ยวเพราะว่ามันจะมีค่าอุปกรณ์มีค่านู่นค่านั่นค่านี่ถามว่าเป็นคนตั้งไหมค่าต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่นะครับตรงนี้คือมันเป็นเงื่อนไขของทางไฟแนนซ์แต่ถ้าเกิดอย่างเครดิตดีนะครับหรือว่าไม่มีเครดิตแต่มันเข้าเงื่อนไขเขาเรียกว่ารถโดนใจมันจะได้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นะฮะตัวนี้เดี๋ยวเติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับรับประกันเครื่องเกียร์หกเดือน หนึ่งหมื่น กิโลน้ำยาแอร์คอมพิวเซอร์คอยร้อนคอยเย็นนะฮะตัวเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิหรือว่าจะเป็นตัวเครื่องเสียงที่เราดูเมื่อตะกี้นี้ นะครับอันก็จะมีการดูแลนะฮะแล้วก็ maintenance ให้ทั้งหมดก่อนที่จะมีการส่งมอบถึงมือนะครับเพราะนั้นตู้เย็นคันนี้เนี่ย ถามว่าซื้อกับใคร คำตอบนี้คือมันชัดเจนอยู่แล้วครับต้องซื้อกับอันเท่านั้น เพราะนั้นโทรหาอันได้เลย ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ และต้องซื้อที่ไหนซื้อที่ปฏิพัทธ์ออโต้นี่คืออีกคันที่เป็นรถเข้าใหม่และอันเชื่อว่าหลายคนอยากจะได้ Isuzu กันเยอะเบื่อและรีโวเพราะว่ารีโวเนี่ยคือเรามีอยู่แล้วนะครับอาจจะส่งไปแล้วรอบนึงแต่เดี๋ยวไงก็ต้องมีเข้ามาอีกแต่ถ้าเกิดอย่าง Isuzu เนี่ยมือสองรถห้องเย็นเนี่ยมันจะหายากกว่ารีโวนิดนึงนะฮะต้องใหม่ต้องสวยคุณภาพต้องดีและใช้ไปเนี่ยมันต้องไร้ซึ่งข้อกังวลในการ ใช้งานไม่ใช่ว่าขับไปแล้วต้องมากังวลว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูวิ่งไปส่งของชลบุรีเดี๋ยวเครื่องแม่งเสียแล้วเดี๋ยวท่อแม่งขาดแล้วไม่ใช่แบบนี้คือไม่ใช่อย่าไปเสียเวลาซื้อถ้าเกิดอย่างแบบนั้นแล้วก็คำเตือนนะฮะการซื้อรถพวกนี้ต้องมีการจดทะเบียนลงเล่มแล้วก็ต้องมีใบวิศวะถ้าเกิดไม่มีให้อย่าเสียเวลาไปซื้อเด็ดขาดนะครับและตรงนี้เนี่ยสุดท้ายรถพร้อมใช้งานทันที เพราะนั้นติดต่อมาได้เลยนะครับตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยเป็นรถเข้าใหม่คันหนึ่งอนุมัติภายในหนึ่งวันต้องซื้อกับปฏิพัทธ์ออโต้และต้องซื้อที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทยอนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง